กันด้วยเลยนะครับผมเฮ้ยเขาอยู่เขายิกเฮ้ยมอบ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  ทีหลังอะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆวันนี้แก๊งทหารของเรานะครับ4คนเราจะมาปั่นคนในฟรีสไตล์กัน <laughs> มันจะปั่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวแผนแรกเราจะแบบว่า ทำอะไรดีวะ นั่นแหละสิทำ <laughs> มีคนมานอนด้วย <laughs> มีคนมานอนด้วยอะไรล่ะนาย <laughs> นายเหงาเหรอเอามาอีกไหมเอามาไหมเอา ก่อนอื่นเราจะไปสั่งไอ้คนข้างบนให้ทำตามโอเคป่ะไปสั่งให้หมอบเฮ้ยไปเราไปสั่งให้พวกนั้นหมอบไปเรา ไป <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปจีบสาวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแบบว่ามาปั่นพวกนี้ก่อน <laughs> ทหารน่ะเราไปทหารน่ะ โอ้ชายตะกันทั้ง4คน <laughs> เฮ้ยสั่งหมอบสั่งหมอบแล้วสั่งหมอบแล้วสั่งหมอบหมอบ หมอบ <laughs> หมอบ <laughs> หมอบเลยดิ <laughs> กระโดดหนีทหารกระโดดหนีเฮ้ยนี่ผู้ชายคนนี้ด้วยนี่เสื้อดำเนี่ยหมอบ หมอบ <laughs> นั่นแหละแก้วแก้ว <laughs> แม่งหมอบจริงด้วยเว้ย <laughs> หมอบจริงด้วย ยอมแล้ว <laughs> ดีครับ ดี ดีครับ ทหารจีบสาวเลยทหารจีบสาวเลยเว้ยหลังจากไม่ได้เห็นผู้หญิงมานานอะไรอย่างเงี้ย ดีครับ หลังจากไม่ได้เห็นมานานโสดไหมครับ โสดไหมครับ โสดไหมครับ เอาแล้วทหารมอผู้หญิงแล้ว เฮ้ย ไอ้พวกเองเป็นบริการเลยยืนข้างหลังเลยจำคุกจีบได้ไหมจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเขาวิ่งหนีพี่ เอ้าหนีทำไมที่รักโอ้หนีทำไมอ่ะหนีทำไม หนีทำไมอ่ะ เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนนะเมื่อกี้ไมค์ช็อต <laughs> เมื่อกี้ไมค์ช็อตเฉยเลยโอ้ใครใจดีก็เอาไมค์มาให้ผมหน่อยนะครับเนาะไมค์แบบดีๆ <laughs> เนี่ยไม่ช็อตโอเคเดี๋ยวคุยนั่นแหละสิเราจะคุยอะไรต่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปั่นคนห้องอื่นเลยดีกว่าครับเนาะเราไปพูดเราสั่งหมอบแล้วเราสั่งหมอบทุกคนเลยโอเคป่ะโอเคโอเค โอเคทหารพลทหารทั้งหลายเราก็จะต้องแบบว่ามา ไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เขาเรียกว่ามาดูความสงบของชุมชน Blackkung ของเราโอเคเปล่า เราสั่งนี้เลยถ้าใครดูดิมันแบบว่าผิดกฎระเบียบเราจะจัดการมันเข้าแถวตอนลึกตอนหลังพี่เลยน้องเข้าแถว เข้าแถวทั้งหมดเข้าแถว โอ้โหก็แถวได้โอเคที่สุด ข้างหน้าหนึ่งคนข้างหลังสองคนแก้ว แก้วสวยนั่นแหละ เรามาตรวจแบบว่า <laughs> มีคนมาต่อหลังเราด้วยว่ะ <laughs> เอาอันนั้นนักโทษไปนะ <laughs> ใส่ชุดนักโทษด้วยว่ะเฮ้ยเรามาดูนะครับว่าเขาจะต่อหลังเราหรือเปล่าเดินมาเดินหน้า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 มา เดินหน้ามาเดินหน้ามาเอามาอีกมาอีกมาติดกันเลยออมมาติดกันเลย ไอ้โชกุนมาโชกุนมาโชกุนมาติดกันติดกันติดกันสวยสวย แก้วแก้วแก้ว ใครมารวมร่างกันวะเนี่ย อย่าบอกนะก็จะไปไอ้ต่อแถวอีกฝั่งนึงอะ ไม่เอานะเอาต่อแถวอีกไว้ต่อแถวอีกไว้เอาต่อไว้ต่อไว้ ไอ้ต่อแถวกันอีกเว้ยเฮ้ยเอาเรื่องอะแถวต้อง รับทราบแถวต้อง ม็อบ ม็อบม็อบ ม็อบ ม็อบแล้วม็อบแล้ว เฮ้ยแก้วแก้ว เรามาทำอะไรกันวันนี้ ลุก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 อันนี้นายพลปะเนี่ยเฮ้ย อันนี้นายพลปะเนี่ยข้างหน้าเรานี่คือนายพลปะ เฮ้ยต่อเดี๋ยวก็ยังเยอะเลย ทหาร ลุกนั่ง5 ครั้ง1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยอันนี้แถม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  ไม่พร้อมกันเลยเฮ้ยพร้อมกันนะเดี๋ยวพี่นับ1 2 3ทำพร้อมกันนะ1 2 3 1 2 1 2 1 2โอเคป่ะโอเคอย่างเงี้ยนะ1 2 3 1 2 1 2 มันจะพร้อมกันวันไหนวะเนี่ยเราฝึกที่เดียวกันวะเนี่ยเหรอ ไม่พร้อมครับท่านไม่พร้อมก็ท่านละ <laughs> ไม่พร้อมก็ท่าน ทหาร โคตรปั่นเลย <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> รู้จักตู่ป่ะ <laughs> รู้จักตู่ป่ะรับแอดหัวหน้าด้วยรับแอดหัวหน้าด้วย เพื่อนเต็มครับเพื่อนเต็มครับท่าน เพื่อนเต็มครับท่านเฮ้ยไม่ใช่แบกลุง ไม่ใช่แบกลุงก็มาอยู่บนหัวผมเฉยเลย เฮ้ย ทำไมก็มาก็แถวอะ เฮ้ยเราจะทำอะไรนะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะสั่งหมอบนะหมอบนะหมอบหมอบนะ หมอบ ทุกคนหมอบหมอบเดี๋ยวนี้หมอบหมอบ หมอบเร็วๆหมอบ เฮ้ยผมชอบห้องนี้ห้องนี้เขาเล่นด้วยอ่ะเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยแก๋วแก๋วโอเคโอเคเดี๋ยวนี้นี่ อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจีบสาวเธอเธอ เธอเธอ เธอ เธอเธอ เธอเธอเธอจ๋าเธอจ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ จีบสาวแล้วจ้า เธอสดไหม เธอสดไหมเข้าสดค่ะเอ้ยจีบขอจีบนะจีบได้ไหม จีบได้ไหม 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 เออยังปั่นเลยคลิปนี้ จีบ ทหารมาจีบแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันเลยเดี๋ยวนะครับเนาะโอเคปะเดี๋ยวเราจะอำลา ไป เขาเรียกว่าไปกรมอื่นนะกรมอื่นเหรอ กรมอื่นแล้วนะบาย <laughs> ไปกรมอื่นแล้วนะบาย <laughs> โอเคปะเราเดี๋ยวไปอีกห้องนึงแล้วกัน โอเคเรามาห้องต่อไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงแถวกันเอ้ยพลทหารเราจะมาเลี้ยงแถวกันตอนเอ้ยเอาแบบว่าเอาแบบหน้ากระดานหน้ากระดานเลยหน้ากระดานเลยหน้ากระดานเลยหน้ากระดานหน้ากระดานหน้ากระดาน <laughs> ฮัลโหลหน้ากระดานอยู่เนาะหน้ากระดานหน้ากระดานโอเคนั่นแหละแก้ว <laughs> ผู้ประดุงความยุติธรรมนะครับของนายก แม็กนะครับ <laughs> ไม่ใช่นายกเอ้ยอะไรเนี่ยฮะทำไมประชาชนทำไมฮะ <laughs> เออทำไมก็มายืนข้างหน้าเราวะ <laughs> ถ้าเราต่อแถวผมว่านะเขาน่าจะต่อแถวเหมือนกันนะผมว่านะอะไรของเขานี่ตู่เหรอ <laughs> ตู่เหรอกันเหรอตู่เหรอไม่ใช่ตู่ไม่ใช่ตู่หยุดครับหยุดเองครับ หยุดครับ <laughs> หยุดครับ <laughs> ยังปั่นเลย <laughs> ได้เงิน5,000ยังครับได้เงิน5,000ยังงั้นเหรอ <laughs> ลงทะเบียนหรือยัง โคตรปั่นเลยมันจะไปหมดทั้งกองมันจะไปหมดนี่เลยด้วยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีโอ้หนึ่งเรียกบอสอง โอ้หนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวพี่เองเห็นคู่รักตรงนั้นปะเราไปอ้อมเลยโอเคปะสี่คนเราไปล้อมไปเลยไอ้ คู่หนำไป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  ไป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 อ้อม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 ตัวเลยไปอ้อมตัวเลยอ้อมตัวอ้อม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 ตัวมันอ้อมตัวมัน <laughs> อะไรเหรอครับ <laughs> อะไรเหรอครับผิดกฎหมายนะครับ <laughs> กฎทหารล้อม <laughs> เออเฮ้ยไอ้นี่แต่งตัวเหมือนพี่เลยไอ้ตัวไอ้หลอกพี่อะตอนเนี้ยตอนปัจจุบันตอนนี้ผมแต่งตัวแบบนี้เป๊ะเลยทุกคน <laughs> ผมแต่งตัวแบบนี้เป๊ะเลยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเดี๋ยวหลังจบวันนี้โอ้ไม่น่ารอดอ่ะไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว <laughs> ก็หายยัง <laughs> ก็เล่นกับเราเนาะ มีฝอยวะ <laughs> มีฝอยมีฝอยวะ เออมีฝอย <laughs> ไม่เอานะเอามาบ่ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เราต้องยึดเขาไม่ใช่เราไม่ใช่เราจะให้เขาโอ้ไม่เอานะ ยังกว่าเลยโอเคนะครับผมเนาะก็ เพราะว่านั้นนี่ก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็สนุกหรือไม่สนุกนะครับเนาะก็แต่งตัวเป็นทหารถ้าใครแบบว่า อยากให้แต่งตัวเป็นอะไรหรือว่าไปปั่นคนยังไงนะครับผมก็ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะแต่ผมจะให้ไปดูนะผมแต่งตัวแอร์ล็อกอย่างนั้นจริงๆ <laughs> ก็แบบว่าไม่รู้อ่ะมันแบบยังไงเขาแบบแต่งตัวแบบคล้ายๆแบบผมเลยเนี่ยแบบเป๊ะเลยเนี่ยทุกคนลองไปก็ดู <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ สนุกกันหรือเปล่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับถ้าใครอยากทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะไม่รู้พูดกี่รอบแล้วโอเคไปแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บ